อันนี้เราจะเรียนเรื่องของการวางเส้นขนตานะคะ นักเรียน ลักษณะของการวางเส้นขนตาเนี่ยคือเส้นขนตาของคนเราลูกที่มานะคะ มันก็จะมีลักษณะที่ว่านะคะเป็นแบบเส้นตรง นะคะ เส้นตรงๆแบบนี้ บางคนนะลูกนะคะ ลักษณะของเส้นขนตาก็จะมาเป็นแบบเอียงๆแบบนี้ ตรงกับเอียงเนี่ยส่วนมากจะมาพร้อมกันลูกจะมาด้วยกันนะคะ โดยธรรมชาติคนไทยเราส่วนมากเส้นขนตาเราจะตรงเป็นหลัก ส่วนเส้นเอียงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นบริเวณของช่วงหางตา บางคนชอบขยี้ตาอะไรในลูกเส้นขนตาบริเวณหางตามันก็เลยจะเอียงนิดนึง นะคะ กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มประเภทนี้จะเป็นขนตาเส้นยาวหน่อยเส้นขนตาเขาก็จะมีลักษณะเส้นขนตาที่โค้งนิดนึงค่ะ คราวนี้เวลาเราวางเส้นขนตาเราจะวางยังไงให้มันวางง่ายนะลูกนะคะ เราจะเริ่มที่เส้นตรงก่อน ลักษณะของลูกค้าที่เป็นแบบเส้นตรงเนี่ยกลุ่มประเภทนี้จะวางง่ายที่สุดเลยลูก เส้นตรงเนี่ยเราจะวางทับข้างบนเลย เส้นขนตามันมาตรงๆลูกหนูวางจากข้างบนเลยค่ะ วางตรงแบบนี้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมง่ายที่สุดเลย แต่ถ้าเป็นพวกเส้นเอียง เส้นเอียงจะวางยังไงลูก เส้นเอียงนี่เราจะวางข้างเส้นแบบนี้ลูก เอียงเราจะวางข้างนะคะ เดี๋ยวเราดูรูปประกอบตรงนี้นะคะ ว่าทำไมเอียงเราจะถึงวางข้าง เส้นขนตาลูกค้าเอามาอย่างนี้ลูกตรงตรงตรงมาอีตรงนี้เอียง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 มาแบบนี้นะคะ พวกเส้นตรงลูกหนูวางตรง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 ปกติได้เลย แต่ประเภทเส้นเอียงเนี่ยให้เราวางข้างเส้นมันจะได้ไม่พันกัน เอียงเราจะวางข้างลูกเอียงเราจะวางข้างเอียงเราจะวางข้างเส้น สมมติหนูดูอย่างเส้นนี้ เส้นเนี่ยมันเอียงอยู่ แต่ถ้าเราไปวางด้านบนปุ๊บงานจะมาอย่างนี้ทันที สมมติว่าเส้นเขาเอียงเราไปวาง มันจะพันกัน ฉะนั้นถ้าลูกค้าเนี่ยที่มีเส้นขนตาที่เอียงเอียงเนี่ยเราจะวางข้างเส้นนะคะ ตรงลูกก็คือวางทับข้างบน นะคะ มันจะเชื่อมง่ายรูดกาวง่าย เอียงแปะข้างเส้นลูกนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันไปพันกับเส้นขนตาของเส้นอื่น ลูกค้าอีกประเภทหนึ่งลูกจะเป็นพวกเส้นงอนมาเลยพวกนี้ ขนตายาวขนตางอน พวกนี้เวลาวางเราจะวางใต้เส้นอย่างนี้ลูกนะคะ มันถึงจะเชื่อมได้แน่น นักเรียนดูที่มือพี่ปุ๊กประกอบแบบนี้นะคะลูกนะคะ ถ้าลูกค้าในเส้นขนตามาโค้งแบบนี้ ถามว่าเราวางทับข้างบนได้ไหม มันวางได้ลูก แต่นักเรียนลองดูนะคะ เห็นไหมมันจะมีรู มันจะมีช่องว่างอยู่ หมายความว่าถ้าเราวางทับด้านบนเนี่ยนะคะ งานเรามันจะวางได้แนบไม่สนิท มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการหลุดนะคะ ไม่ทน ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าเส้นขนตาของลูกค้าเนี่ยเส้นเขาโค้งเนี่ยน้องนักเรียนให้วางข้างใต้แทนนะคะ การเชื่อมหรือการยึดติดเนี่ยมันจะยึดได้ง่ายกว่า ฉะนั้นเวลาที่เราจะต่อขนตาเนี่ยนักเรียนก็คือดูนะคะ เส้นขนตาประกอบ เส้นขนตามาตรงๆลูกเราก็วางข้างบน เส้นขนตามาเอียงๆลูกเราก็แปะข้าง เส้นขนตามันโค้งนะเราก็แปะใต้เส้นนะคะ ถ้าเราวางได้ตรงตำแหน่งนะคะ ในลักษณะเส้นของขนตานะคะ ที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้งานต่อขนตาของเราเนี่ยทนมากขึ้นด้วยจ้ะ